อร่อยไหมครับ ไหนยกนิ้วนิ้วโป้งโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เป็นไงเป็นไงรสชาติ
ร้อน
ดูนะ
ระวังติดคอนะพ่อ โอ้โหอร่อยที่สุดเลย
อื้อหือ
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวัสดีครับ วันนี้น้องเบสอยู่ที่เมกาบางนานะครับ เรามากินบาร์บีคิวพลาซ่ากันครับ บาร์บีคิวพลาซ่าเปิดให้กินแบบบุฟเฟ่ครับไปะเราเข้าไปกันเลย อ้าว ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ พนักงานกำลังประชุมกันอยู่เลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเบส รอรอให้พี่พนักงานเขาประชุมกันเสร็จก่อน
เรามาเปิดร้านเลยใช่ไหม
ใช่ เรามาเปิดห้างเลย อุ้ยนี่ข้างล่างยังไม่เปิดนะ บรรยากาศน่านั่งมากเลย
โอ้เป็นน้ำ
ใช่ โอ้ นู่นน้ำน้ำพุเปิดแล้ว น้ำพุเปิดแล้ว อันนี้เป็นโซนอาหารทั้งหมดเลยนะครับ นู่นที่นั่งที่นั่งเป็นไง เบสหิวยังครับ เบสหิวยังครับ
เดี๋ยวเราไปลองนั่งกัน
เบสหิวยัง เบสหิวยัง
หิวแล้ว
หิวแล้ว นี่เบสดูเบสดู ด้านบน ด้านบน โอ้โห พัดลม พัดลม พัดลมตัวใหญ่มาก โหดูดูหัวเบสปิวเลยอะ ไหนเบส เบสเย็นไหมครับ ไหนน้ำพุอ่าน้ำพุเปิดแล้ว อ่า น้ำพุเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ นู่นนู่นตรงนู้น น้ำพุไหลแล้ว โอ้โห บรรยากาศน่านั่งมากเลยอ่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ นั่งเอาเท้าลาน้ำได้เลย <laughs> อ่า มา น้องเบสมา ร้านเปิดแล้ว นี่ เรามาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ บาร์บีคิวพลาซ่า รับคิวได้แล้วใช่ไหมครับ โอเค เบสเปิดแล้ว อ่า เบสสแกนด้วย อุ้มอุ้มเบสหน่อยครับ <laughs> ป่ะ เข้าไปเลย อ่า เบสหาที่นั่งเลยครับ
แล้วนั่ง
นั่งกับลูก
เมนูอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นแบบรีวิวนะคะลูกค้าเริ่มต้น สามร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ แล้วบุฟเฟ่มีไหมคะ
ครับ
นี่ค่ะบุฟเฟ่ต์
โอเค วันนี้เป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บุฟเฟ่วันนี้ราคาเริ่มต้น สามร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ แต่มันมีชุดที่ว่าเป็นราคา สี่ร้อย ใช่ไหม ลองถามเจ้าหน้าที่ดูว่าต่างกันยังไง
อืม สิบ สิบเก้า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกเมนูก่อนนะครับ อ้าว สรุป น้องเบสสั่งชุด สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ นี่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สั่งได้ทุกอย่างเลย อ่า นี่เมนูมาแล้ว
อันนี้เลือกซื้อได้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ
นี่เป็นเมนูครับ ชุดใหญ่ไฟกระทะ
ใช่ ซื้อได้เลยค่ะ เลือกซื้อได้เลย
สั่งได้ทุกอย่างเลยครับของบาร์บีคอนนะครับ ว้าว มีชุดจานสำหรับเบสด้วยนะ ไหนเบส เบสโชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้ เป็นรูปบาร์บีคอนด้วยนะ <laughs> หน้ายักษ์ หน้ายักษ์ แน่ มีแก้วเบสด้วย โอ้ จานเบสเป็นรูปบาร์บีคอนด้วยนะ เบสชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
ไม่ชอบไหมคะ
โอ้ เป็นชุดเด็กเลยนะ แต่ดูเหมือนวันนี้ เบสน่าจะได้กินฟรีอีกแล้วนะเนี่ย โอ้โห
ฟรี
<laughs>
ฟรี
ของ ของพ่อกับของแม่เสียคนละ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท สั่งได้ทุกอย่างเลย แต่ของเบสยังอยู่ในเกณฑ์ที่ได้กินฟรีอยู่นะครับ อืม นี่น้ำจิ้มมาแล้ว
รอมาก่อน
อ่าวางเลยครับ โอ้ย กุ้ง กุ้ง เบสกุ้งมาแล้ว
นี่ค่ะน้องเบส
ไหน ไหน ไหน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะ ไหนดูหน่อย
คามะคามะจัง
โอ้ น่ารักเลย ไหนเบสทำหน้า ทำหน้า ทำหน้าเหมือนกันหน่อย ไหน ทำหน้าเหมือน ไหน <laughs> ล่วงเลย อ่ะ กุ้ง กุ้ง
นั่งไม่ได้
โห นี่อะไรอ่ะ หมูสไลด์เหรอ ใช่ไหม อืม น่ากินจังเลย
ใช่หมูหมูสันคอสันคอ
ก็ผัดกระเทียมนะครับ
ไม่สั่งให้น้องเบสนะ
โอ้ เบสชอบ เบสชอบ
ไม่ชอบ
โอ้ ชอบจริงๆอันนี้ อ่า มาเพิ่มอีกแล้ว
เอาพอพอใส่ทีละน้อย
ไหลมาเลยครับ
อันนี้เขาเรียกมีมันหมู มีมันหมู
โอ้นี่ปลาหมึกของโปรดแม่เดือนใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มีมันหมูอ่ะมันหมู
โอ้ปลาหมึกตัวใหญ่มาก
ต้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไม่หมดละ ไหลมาเลยไหลมาเลย โอ้มาเป็นคอนโดเลยนะครับ ไหลมาเลยครับ ไหนโอ้โหเต็มเลยเหรอ โอ้โหเฮ้ยเรียงอย่างนี้น่ารักดีอ่ะ ดูดิ โอ้โหนี่ชุดแรกอยู่เลยนะเนี่ย
จัดเต็มให้น้องเบส
โอ้เบสดูดิเบส ดูแม่เรียงไว้ให้สวยไหม <laughs> เต็มเลย เบสเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับไหนยกนิ้วนิ้วโป้งโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ของโปรดเบสครับ
ต้องต้องลวกให้ก่อนเดี๋ยวขาดช่วง
ดูดิยิ้มด้วย <laughs> อ่าอันนี้เป็นเซตแรกนะครับเซตแรก อือหือ ปลาหมึกตัวใหญ่อะเนี่ย นี่ของโปรดของโปรดของโปรดแม่เดือนตัวเบอเริ่มเลยอ่ะโหปลาหมึก ตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่มาก คุณไม่สั่งมาสามเลยเหรอ
อือหือกินให้หมดด้วยนะนี่โหแซลมอนสดเลยครับแซลมอนสดสด กุ้งก็สดด้วย นี่หมูหมัก
เขาห่อให้ไงลูก กินได้เลย
อือหือกุ้งกุ้งกุ้ง
สดมากเลย กุ้งสด
โอ้ปลาหมึกตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะเนี่ย ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
อืม อีกคำอีกคำ โอ้โหย ไม่เดินเอาไหน
นี่
นี่อะไรลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นปลาหมึก
ลูกชิ้นปลาหมึก นี่นี่ปลาหมึกปลาหมึกตัวนี้ปลาหมึกตัวนี้ นี่ กินให้ดูหน่อย
มันต้องถูกแบบ
ไหนชิดโอ้โหตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ
ถูกหรือยัง
ได้แล้วได้แล้วโอ้โหเขากินดิบกันด้วย ใช่ตัวใหญ่มาก
กินดิบไม่ได้ เดี๋ยว
ไหนไหนเอาเลยเอาเลย
กินไม่ได้
คำหนึ่งคำหนึ่ง เป็นไงเป็นไงรสชาติ
ร้อน
นี่ครับแซลมอนของโปรดพ่อเลยครับ ว้าว ของโปรดพ่อเบสนี่ปลาหมึกปลาหมึก เบสกินแซลมอนไหม โอ้อร่อยจังเลย นี่ครับแซลมอนสุกแล้วครับ สดๆเลย ปลาหมึกด้วย ตัวเบอเริ่มเลยครับ
อร่อยนะ ให้เบส
อ่าโอเคนี่แซลมอนแซลมอนแซลมอนสุกแล้ว
ให้พ่อโจ้ พ่อโจ้โชว์กินแซลมอน โอ้โห ของโปรดพ่อโจ้เลย โอ้โห อร่อยมากเลย สุดยอด เยี่ยม แล้วเบสล่ะครับ กินอะไร แล้วเบสกินอะไรครับ อ่ะ หยิบกินลูก หยิบกิน คาเมจัง อ่ะ หยิบเลย โอ้โห อร่อยจังเลย อ้าว
นี่ปลาหมึกปลาหมึกสุกแล้วนี่
อ่า ปลาหมึก ไหน ไหน เอาใหม่ โอเค โอ้โห
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบสดูนะนี่เดี๋ยวพ่อจะ กินปลาหมึกทั้งตัวเลย ดูนะดูนะ
<laughs> ระวังติดคอนะพ่อ <laughs> โอ้โห อร่อยที่สุดเลย
อื้อหือ
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สมกับที่รอคอย อ่า
อ้าวตอนนี้ตอนนี้น้องเบสก็อิ่มแล้วนะครับ เราออกมาด้านนอกแล้วนะครับ เป็นไงพี่เบส โอ้โหสำรวจพี่บาร์บีคอนครับบาร์บีคอนเป็นมังกรนะเบส เป็นมังกรนี่เห็นไหมมังกรมีปีกด้วยเห็นเปล่านี่ปีก <laughs> ปีกเล็กๆปีกเล็กๆอ่ามีหางด้วยไหนไหนหางอยู่ตรงไหน ใช่มีหางด้วยนู่นหางอยู่ข้างหลังใช่ไหม <laughs> โหกอดพี่บาร์บีคอน อ่ะป่ะเบสเบสวันนี้วันนี้มากิน บาร์บีคอนอร่อยไหมครับ อิ่มไหมครับอิ่มไหมครับ โอเคอิ่มงั้นบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับบ๊ายบายครับ